นี่คือชาไทยพร้อมดื่ม ชาพยัคฆ์เหรอ กี่ เอ็ม แอล สองร้อยห้าสิบ ผสมนม โอ้ยนมโคห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำชาสี่สิบสี่ น้ำตาลสามเปอร์เซ็นต์ ขวดละ ยี่สิบบาท จากโลตัส
ทำไมส่วนผสมมันดูดีล่ะ แล้วแค่ยี่สิบบาท
กลิ่นหอมชา โอเค ว้าว ชิมก่อน
ตกไปยัง
อือหือ ชาเข้มข้น มันมันเหมือนไม่มีนมเลยอ่ะ
ชาชา
ต้องผสมเองหรือเปล่า
แล้วมันก็จืด
ก็มันน้ำชาตั้งห้าสิบไม่ใช่เหรอ
มันต้องกินอย่างนี้เหรอ
ปวดฉี่ไปเธอเธอ
เอามาเอามา
มาอุ้มเอาตรงนี้
ใส่หรือว่าใส่น้ำแข็งเยอะไปหรือว่า หรือว่ากิน อ๋อ ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
คืออะไรคือสรุปมันจืดหรือไง
ชาพร้อมดื่มนี่ไง เรากิน
ไม่ต้องผสม
นี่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 
เรากินผิด
พี่ไปฉี่
โอ้โห นี่เอาใหม่ เราต้องกินแบบไม่ใส่น้ำแข็ง อืม ใช้ได้ กินแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็ง โอเค